สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษเลยนะคะ เริ่มใหม่ๆ ซิงๆเลยนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่พอจะรู้อยู่บ้างนะ รู้คำศัพท์บ้าง รู้ ABC บ้าง รู้ verb to be รู้ verb to have นิดหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้มีประโยคของนักเรียนใหม่นะคะ เพิ่งเริ่มเรียนเหมือนกันนะคะ เริ่มจาก verb to be ก่อนนะคะ verb to be เนี่ย โอ๊ตให้เขาแต่ง 10 ข้อใช้ adjective นะคะ adjective เป็นคำที่บอกลักษณะนะคะ และอีก 10 ข้อใช้คำนามนะคะ verb to be is am are ในปัจจุบันนะคะ present tense จับคู่กับประธานให้ถูกนะคะ ใครที่ไม่รู้ประธานคืออะไรมีอะไร ไปดูวิดีโอที่พูดถึงประธานกันนะคะ ข้อที่ 1 number one I am sick. I ใช้กับ am sick แปลว่าไม่สบายนะคะ ป่วยนั่นแหละ เป็น adjective นะ Two she is sad เศร้านะคะ sad เป็น adjective บอกลักษณะนะคะ บอกว่ารู้สึกแบบนี้แบบนั้น หรือบอกว่าลักษณะเป็นแบบไหน น่ารัก ยาวใหญ่ long long คือยาวนะคะ สกปรกพวกนี้นะคะ เป็น adjective นะ Number three they are happy. Four he is hungry. Happy คือมีความสุขนะคะ hungry คือหิว Five a dog is so cute. หมาน่ารักนะคะน่ารักรอเรือนะจ๊ะ ไม่ใช่รักลอลิงนะ <laughs> พวกออกเสียงรอเรือไม่ค่อยเป็นอะ Six the mall is big. The mall คือห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ Seven a cat is naughty. แมวมันซน Eight we are angry. พวกเราโกรธ Nine you are short. คุณตัวเตี้ยนะคะ 10 she is tall. ผู้หญิงสูง 10 ข้อต่อไป เป็นคำนามนะคะ คำนามเนี่ยต้องใส่ article ให้ด้วย ถ้าต้องใส่ article มีอะไรบ้าง a an the นะคะ ใช้ยังไง <laughs> มีวิดีโอบอกเอาไว้แล้วนะคะ a an the ใช้ยังไงไปดูได้นะคะ คำนามเป็นการบอกว่าอาชีพอะไรหรือเป็นใครนั่นเองนะคะ Number one I am a teacher. ฉันเป็นครู เราใส่ article เพราะว่าเราคนเดียวไง Two my husband is a police. My husband เป็นตำรวจนะคะ คำนี้ ใช้ว่า policeman ได้ไหม ได้ค่ะ Policeman is a policeman หรือ a police เฉยๆก็ได้นะคะ Three Son Son เป็นชื่อนะคะ Son is a driver เป็นคนขับรถนะคะ Four Mina is my mother มีนาเนี่ยเป็นแม่ฉัน Five Sarah is a doctor ซาร่าเป็นหมอนะคะ Six She is a beautiful woman เราไม่ใช้ she เราใช้เป็นชื่อคนก็ได้นะคะ เขาชื่อว่า Aubrey <laughs> ชื่อฝรั่งฝรั่ง Aubrey is a beautiful woman ได้นะคะ ใช้คำเดียวนะ เราไม่ใช้ทั้งชื่อและสรรพนามนะคะ Seven My boss is a kind person นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาใช้ทั้ง adjective และคำนามร่วมกันนะคะ My boss is a kind person เราจะใช้เป็นคำนามอันเดียวก็ได้นะคะ อย่างเช่น My boss is my husband <laughs> อย่างเงี้ยนะ อันนี้สมมุตินะ นายฉันก็คือสามีฉันนั่นเองนะคะ หรือ My husband is the boss อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Eight Frame is my son นะคะ Frame is my son ใช้ subject ตัวเดียวนะคะ Nine Lila is a cat นะคะ เราจะไม่ใช้เป็น Lila is name a cat แบบนี้นะคะ Lila เป็นชื่อของแมว เราจะแต่งว่า Lila is a cat apostrophe s นะ name Lila is a cat's name อย่างนี้นะคะ อันนั้นคือ Lila เป็นชื่อของแมว จะแต่งไม่เหมือนกันนะคะ 10 Ploy is a student นะคะ พลอยเป็นนักเรียนนะคะ ใช้ article a an the นะคะ a an ใช้กับสิ่งเดียวนะคะ ใช้ยังไง ไปฟังที่ article <laughs> the ใช้ได้ทั้งสิ่งเดียวและหลายสิ่งใช้ยังไงไปฟังที่ article นะคะ ขยันฝึกกันนะคะอ๋อยังไม่จบ ยังไม่จบ ลืมไป ต่ออีก 10 ข้อนะคะ ใช้ has กับ have นะคะ He has a handsome son ผู้ชายเนี่ยมีลูกชายหล่อ My sister has a car พี่สาวฉันเนี่ยหรือน้องสาวก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ระบุว่า older หรือ younger นะคะ เราจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาว ถ้าเรารู้จักเขาเราก็รู้ ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราก็เดาเอา <laughs> หรือถามเขาก็ได้นะคะ มีรถหนึ่งคัน My mom has a nice bag แม่ฉันเนี่ยมีกระเป๋าที่ดูดีเชียวนะคะ หรือสวยก็ได้ nice คำว่า nice เราจะแปลว่ากระเป๋าสวยกระเป๋าดี กระเป๋าแพง แล้วแต่เรานะคะ การที่เราแปลว่ากระเป๋าแพง เขาไม่ได้ใช้ expensive แปลได้เหรอ ก็แล้วแต่เราไงคำว่า nice มีความหมายในทางบวกนะคะ Dad has a car พ่อมีรถนะคะ My friend has a new phone นะคะ เพื่อนฉันมีโทรศัพท์ใหม่ 5 ข้อนี้เป็นประธานที่ 3 คนเดียวนะคะ ใช้ has I have a dog นะคะ You have a house. They have books. My parents have children. Cows have white babies. 5 ข้อต่อไปนะคะเป็น I กับ you ใช้ have ประธานนะคะ subject หลายคนนะคะใช้ have นะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษเรียนแล้วก็พยายามเอาไปใช้ให้ได้คล่องๆนะคะ ไม่ต้องท่องก็ได้นะคะ ใช้บ่อยๆ จะได้ซึมเข้าไปในสมองอันน้อยนิดของเรานะคะ <laughs> กลับมาฟังใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ bye bye. Have a nice day.